พุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านหนังสือ รหัสลับ บรรลุธรรมแบบเซนนะครับ ก็เป็นยังคงเป็นบทที่ 16 ที่ชื่อว่าธรรมปฏิบัติ ต่อหมายความว่าบทต่อจาก 15 บทที่ 15 บทที่ 16 เรื่องเดียวกันคือธรรมปฏิบัติเป็นการบันทึกการปฏิบัติธรรมของอุบาสิกาฮวยลังเฮงสวัสดิ์และท่านกอเขาสวนหลวง จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งได้ มี เขียนไว้ในหนังสือ รหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ มีอยู่หลายตอน วันนี้ก็จะเป็นบทที่ 16 ตอนที่ 5 นะครับ ตอนจบ นะครับต่อจากเมื่อวานนี้ตอนที่ 4ก็เช่นเดิมนะครับขอเท้าความเดิมเล็กน้อยว่าคราวที่แล้ว ผมได้อ่านทิ้งท้ายไว้ว่าดังนี้ครับ ครั้งที่แล้ว บอกว่า ถ้าว่าตัวตนนี้มันผอมลงเล็กลงนี่ของกอเขาสวนหลวงนะครับท่านเขียนไว้ดังนี้ ท่านบันทึกธรรมไว้ดังนี้ถ้าว่าตัวตนนี่มันผอมลงเล็กลงจนกระทั่งไม่มีตัวตนในที่สุดก็นั่นแหละประตูนิพพานก็เปิดกว้างสว่างไสวไม่ต้องมีเข้า การออกมีการเข้าการออกเลย ให้ได้ที่สุดทีเดียว มิฉะนั้นแล้วก็ดัน ก็มาตันอยู่กันอยู่นี่เองมันดื้อมันดันอะไรเหล่านี้ มันอยู่หน้าม่านทั้งนั้น พวกหน้าม่าน พวกความคิด พวกความคิดหรือความยึดถืออะไรต่ออะไร มีการวุ่นวายกันอยู่ทางหน้าทั้งหมด อวดเก่งอวดดีทำอาการอย่างโน้นอย่างนี้ มันมารยาสาไถทั้งนั้นเลยความคล้อยตามธรรมชาติแท้ๆนี่มันจะเรียบร้อยชนิดที่จะกล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ มันเป็นความเหมาะสมอย่างถูกสัดส่วน แล้วมันทำให้มีความมีตัว มีตนเงียบสงัดดับสนิทลงไปแล้วนั่นแหละไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าไม่มีอะไรประเสริฐกว่าแล้ว เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่มีการปรุงแต่งหรือไม่ถูกอะไรปรุงแต่งและมันก็ไม่ปรุงแต่งอะไรมันเป็นความคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และเนื้อแท้มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นโดยธรรมชาติ นี่ถ้าเรามาเล่นอยู่กับสังขาร หลอกๆลวงๆอะไรกันอยู่ซ้ำๆซากๆยังไม่เคยทะลุเข้าไปถึงตัวโน่น แล้วยังรู้ไม่ได้ว่าลักษณะของจิตที่ว่างจากตัวมันเอง มีลักษณะเป็นอย่างไรแม้แต่สักขณะเดียวก็ควรจะรู้จักเสียก่อน เพราะว่าการรู้จักลักษณะของจิตที่หมดตัวมันเองหรือหมดกิเลส คิด คือความอยากมีอยากเป็นภายในตัวของมันเองเรียกว่าได้พบเข้ากับธรรมะแท้ๆล้วนๆ ต้องพยายามพบก่อนที่จะเน่าเข้าโลงไปเพราะว่าอะไรก็ ไม่ประเสริฐเท่าสิ่งนี้เท่าสิ่งที่เป็นธรรมล้วนๆไม่มีตัวไม่มีตน มีความเป็นอิสระอยู่ในลักษณะของธรรมล้วนๆนี่ที่เป็นคำสมมุติว่าเป็นธรรมะ เท่านั้นก็พอมันเป็นของมีอยู่แล้ว นี่คือ เนื้อหาสาระตอน ที่แล้วนะครับซึ่งผมก็ได้อ่าน ไว้นะครับเป็นตอนที่4วันนี้ก็ขอต่อตอนที่5ดังต่อไปนี้นะครับ แต่ ว่ายังมองกันเข้าไปไม่ถึง เพียงแต่ว่าจะใช้สายตามองให้มันรู้ในลักษณะนั้น หรือว่ารู้ลักษณะของจิตที่ว่างไม่ยึดมั่นก็ถือมั่นหรือว่าจะมองออกมาในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นความว่าง ไม่มีความหมายว่าดีชั่วตัวตนอะไรทั้งหมดควรจะให้ความรู้ชนิดนี้เป็น เครื่องอ่าน ออกอยู่เรื่อย หรือเป็นประจำ ทำให้มากขึ้นแม้จะกำลังพูดกำลังคิด หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม แต่ว่าจิตใจมันกำลังมีความรู้ อยู่อย่างนั้น มันมีการซาบซึ้งอยู่ในวาระ ภาวะอย่างนั้นเป็นภาวะที่ปราศจากตัวตนโดยแท้จริง และมีแต่สภาพธรรมเท่านั้นที่ปรากฏอยู่นิรันดร์คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเกิดการตาย เรามักจะไม่ค่อยรู้เรื่องของนิพพานที่เป็นการดับทุกข์ดับกิเลสภายในตัวเองกัน มีแต่ จะตั้งความปรารถนาเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ตาม ไปตามกิเลสตัณหาอุปทาน ส่วนที่ไม่ต้องมีความปรารถนาอะไรทั้งหมดสิ่งนั้นก็ปรากฏมาให้รู้ให้เห็นเอง และมันจะไม่ง่ายกว่าที่เราจะไปตั้งความปรารถนาหรือปรารถนาเอาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันจะได้อะไร แม้จะเป็นการสร้างบารมีชนิดที่ไม่ปรารถนาเอา ก็เป็นความ เนิ่นช้าทั้งๆที่มีอยู่กับเนื้อกับจิตกับใจนี่ ก็ยังไปปรารถนาเอาที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้มันจะเป็นความโง่ของเราเองหรือเปล่าทั้งที่ มรรคผลนิพพานก็มีอยู่กับเนื้อกับตัวกับจิตกับใจเรานี่ แต่แล้วก็ปฏิเสธตามๆกันไปหมดปฏิเสธความดับทุกข์ดับกิเลสของตัวเอง ไปเสียอย่างน่าชื่นตาบานทั้งหมด แล้วจะเป็นการน่าอับอายหรือเปล่าในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็ได้รู้ข้อเท็จจริงตามแนวของพระพุทธเจ้าที่ทรงชี้เอาไว้ให้ รู้ให้เห็นเพียงแต่ว่าเราไม่ได้นำมาพิจารณา ให้รู้แจ้งเห็นจริงเท่านั้นเอง ในทางตรงกันข้ามถ้าเรามีดวงตาสำหรับมองเห็นข้อเท็จจริงแล้วจะมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่นิพพานรอบข้างจะเห็นแต่ความว่างจากตัวตน ความว่างจากความสมมุติหมายดีชั่วที่เราเคยตื่นเต้นเห่อเหิมเพิ่มเชื้อ แต่เดี๋ยวนี้มันหมดความหมายไปเสียแล้ว มันไม่ตื่นเต้นกับพวกวัตถุ อะไรต่ออะไรถึงแม้จะสร้างเรือบินไม่ได้แต่เราก็ไม่เห็นจะไปตื่นเต้นกับวิชาที่จะสร้างเรือบิน หรือเครื่องยนต์กลไกอะไรข้างนอกไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความปรารถนาเลยมีอยู่ก็จะต้องมีความกระตือรือร้นใน ร้น ที่สุดที่จะดับทุกข์ดับกิเลสจนกระทั่งรู้แจ้งแทงตลอดเข้าไปภายในจิตที่ไปพบ เข้ากับสภาพธรรมล้วนๆที่ปราศจากการสมมุติบัญญัติหรือกำหนดหมายปราศจากความคิดปรุงแต่งโดยประการทั้งปวง เรามีความปรารสงค์อย่างนี้ไม่ได้มีประสงค์ที่จะเป็นนักปราชญ์เป็นผู้ฉลาดที่จะประดิษฐ์อะไรต่ออะไรในโลก นี่เป็นความลอกลวงหลอก หลอนเพื่อที่จะให้คนหลงไหลเพลิดเพลิน เราไม่เอาไม่ศรัทธาเราไม่ศรัทธาเฉพาะสิ่งนั้นที่ต้องปฏิบัติเพื่อสิ่งนี้ อย่างเดียวเท่านั้นเองจึงต้องมีการพูดย้ำแล้วอีกย้ำอีก เพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่มีอะไรที่จะเป็นของประเสริฐ ไปกว่าสิ่งนี้แล้ว ถึงพวกฝรั่งจะทำให้ไปอยู่ในโลกพระอังคาร หรือบนสวรรค์ชั้นไหนก็ไม่ปรารถนาที่จะไปเอาวิชาขึ้นสวรรค์แบบนั้นหรือจะพาไปจริงๆก็ไม่ไป ขี้เกียจจะต้องไปเอาอะไรกัน มันทุกข์ทั้งนั้น จะต้องตั้งหน้าตั้งตาดับทุกข์ดับกิเลสให้มันสิ้นเชิงไป มันวิเศษอยู่ตรงนี้มันประเสริฐอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่กับมันอย่างเงียบกริบอย่างนี้ ไม่ต้องไปเอาอะไรมามากมายไม่ต้องเห่อเหิมตื่นเต้นกับอะไรทั้งหมด เพียงเท่านี้ก็พอนอกจากนั้นเราหยุดหมด เรียกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปทำอะไร ไปเอาอะไรต่ออะไรมันไม่ใช่หน้าที่เสียแล้ว เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติจึงเป็นสิ่งแน่ที่แน่นอนและหมดความสงสัยหรือว่าใครจะสมัครไปที่ไหนก็ไปเถิดแต่ว่าฉันมันเอง นะยอมโง่ที่จะต้องพยายาม อย่างนี้ไปเรื่อย จนกระทั่งหมดลมหายใจหรือตลอดชีวิตแม้อย่างอื่นก็ไม่ต้องการทั้งหมด เพราะว่าสังขารร่างกายหรือสังขารความปรุงความคิดที่มันมีอยู่อย่างนี้จะต้องรู้จักใช้มันให้ได้ซึ่งเมื่อรู้จักแล้วก็จะมีประโยชน์เพื่อความดับทุกข์ดับกิเลสเท่านั้นเองไม่ได้ใช้เพื่อเงินทองหรือชื่อเสียงเกียรติยศไม่ต้องการไม่ไปใช้อย่างนั้นในฐานะที่ยังต้องใช้สังขารอยู่ก็ใช้เพื่อปลุกกันเตือนกันให้ตื่นขึ้นอย่ามัวหลับไหลเลยเพราะว่าวันคืนมันก็ล่วง มันล่วงไปล่วงไปมากแล้ว เพราะสังขารทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็เสื่อมอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เราก็มารีบด่วน กันในเรื่องนี้ดีกว่าจะทำ ดีกว่าจะทำอย่างไร จึงจะมีการปลดปล่อยอะไรออกไป จนกระทั่งให้จิตมันว่างมากกว่าวุ่น จะต้องรีบด่วนสักหน่อยเพราะว่าถ้าไม่มีการด่วนอย่างนี้แล้ว มันก็ไปอ้อมค้อมเดินช้า ถ้าเห็นผลได้อย่างนี้แล้วนั่นแหละการปฏิบัติจึงเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน เรื่อยไปจนตลอดชีวิตทีเดียวจะไม่มีการปฏิบัติอย่างอื่นเลยเป็นอันขาด และก็หมดความสงสัยในแนวทางที่ปฏิบัติว่าไม่ปฏิบัติแนวทางที่ต้องก่อเกิดกันใหม่หรือมีอะไรต่ออะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นในความมีตัวเรา ของเราตัวเขาของเขาอะไรเหล่านี้ มันโลกทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องมีการพิจารณาให้แจ่มแจ้งหรือปลงตกลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน มันไม่เอาไม่น่าเอาและมันไม่น่าเป็น ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งหมดจะต้องกำหนดชนิดที่ไม่ยึดถือมั่นยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละมันจึงจะเป็นทางที่ถูก มิฉะนั้นแล้วมันมีการยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนั้นเอง แม้ว่าการทำบุญสุนทาน <coughs> อะไร ถ้าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น ว่าจะได้ไปเกิดใหม่ไปเสวยผลบุญอย่างนั้นอย่างนี้นั่นก็คือความเห็นผิดทั้งนั้น ผลของบุญของบาปนั้นมีจริงเรียกว่าเป็นโลกธรรมถ้ามีความปรารถนาอย่างนี้มันก็มีความหลง หลงไปอยากได้อยากความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งหมด ส่วนที่จะปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานนั้นไม่ทำ กลับเห็นว่ามันไม่ได้ดิบได้ดีอะไร ที่แท้มันได้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือไม่ ที่สุดแต่ไม่รู้จักกันไปเอง รู้จักแต่แค่วัตถุเข้าของอะไรหรือว่าเป็นตัวเป็นตนอะไรเท่านั้นนี่เป็นความหลงผิดไปแท้ๆสรุปว่าการฟังธรรมหรือการพูดธรรมะไม่ใช่เรื่องให้จำแต่มันเป็นเรื่องให้รู้เข้าไปภายในจิตของเราเอง มันดีแท้ๆรู้เข้าไปในจิตของเราเดี๋ยวนี้จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวจะได้รู้ลักษณะของจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นกำลังว่างอยู่เดี๋ยวนี้ แม้แต่ที่หูสัมผัสเสียงจิตก็ว่างหรือกำลังพูดถึงความว่างจิตก็ว่าง ถ้าว่าใครต้องการรู้ธรรมะปัจจุบันทันทีเดี๋ยวนี้ ก็รู้เข้าไปในจิตของตัวเองเดี๋ยวนี้ก็แล้วกันถ้าจิตอยู่ในลักษณะความสงบ ความว่างเฉพาะหน้า เดี๋ยวนี้เมื่อเลิกไปแล้วก็ขอให้ประคับประคองเอาไว้ให้ดีตาเห็นรูปหูฟังเสียง ก็จะต้องมาควบคุมจิตว่างเอาไว้ก่อนอย่าเผลอไปรับสัมผัสกับอะไรข้างนอกตาก็สักแต่ว่าเห็นรูปเฉยๆจิตก็ว่างหู ฟังเสียงดีชั่วจิตก็ว่างไม่ไปยึดมั่นไม่ว่าทุกทวารทั้งหลาย ทางอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตและมีการสัมผัสอารมณ์อะไรทำให้จิตนี้ว่างเสียอย่างเดียวก็จะไม่มีเรื่องมีราวอะไรแม้ว่าจะมีการนอนก็นอน ด้วยจิตว่าง หรือว่าการยืนเดินนั่งจิตก็ว่างอยู่แล้วเวลานอนก็นอนด้วยจิตว่าง เหมือนกัน สรุปว่าความรู้ว่าไม่มีตัวตนแจ่มชัดเมื่อใดก็จะพบกับสิ่งที่อยู่ภายใน เป็นสิ่งที่พ้นทุกข์ไม่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเป็นอมตะไม่มีการเกิดการตายซึ่งเมื่อเห็นความจริงแล้วจิตก็จะว่างไม่เกี่ยวเกาะอะไรแม้แต่ตัวจิตเองก็ไม่สำคัญว่าเป็นจิตหรือเป็นอะไรคือไม่ยึดถือตัวเองว่าเป็นอะไรทั้งหมดจึงมีแต่สภาพธรรมล้วนๆเท่านั้น สรุปนะครับผู้ใดมองเห็นสภาพธรรมล้วนๆอย่างแจ่มแจ้งย่อมเบื่อหน่ายในการทนทุกข์ซ้ำๆซากๆเมื่อรู้ความจริงฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม ตลอดแล้วจะเห็นผลประจักษ์ เฉพาะหน้าว่าสิ่งที่หลุดพ้นจากทุกข์นั้นมีอยู่อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องมีเชื่อตามใครไม่ต้องถามใครอีกเพราะพระธรรม เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตัวจริงๆผู้ที่มองเห็นความจริงด้าน ในแล้วก็จะยืนยันความจริงนี้ได้เสมอ เอาละครับ ถือว่าจบ นะครับ บทที่16ครับพรุ่งนี้ก็ จะ เป็นการพูดส่งท้ายนะครับเป็นสรุปคำสอนของเซน นะครับ ว่าคำสอนของเซนคือไร้คัมภีร์ไร้คำสอนธรรมที่ไร้ธรรมคือธรรมแบบพุทธเซนนะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะ อ่านนะครับ เป็นลำดับไป นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบลงแค่นี้นะครับถือว่าอ่านมาตลอดเล่มแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นบทสุดท้ายหรือภาคผนวก สุดท้ายนะครับเอาละครับเช่นเดิมถ้าท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจหรืออยากจะสนทนาธรรมนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ